สิชา ที่คุณคืนดีกับกวินนะเพราะอยากทำให้ผมโกรธใช่ไหม
เคน ฉันเข้าหากวินก็เพื่อจะได้รับความไว้วางใจจากเขา คุณไม่เชื่อใจฉันหรอคะ
ผมขอโทษนะ ที่เข้าใจคุณผิดไปอะ
อ๋อว่าแต่วันนี้คุณมาหาฉันมีธุระอะไรหรือเปล่าคะ
แผนการยึดบริษัทชัยมิตรเนี่ยกำลังเป็นไปได้สวยเลย ตอนนี้ขาดแค่ความลับของบริษัทชัยมิตร สิชา ความหวังทั้งหมดของผมเนี่ยอยู่ที่คุณเลยนะ
ไม่ต้องห่วงค่ะ ฉันจะช่วยคุณเอง
มนสิชา เธอโกหกฉันมาตลอดเลย
ฉันน่ะไม่ใช่มนสิชาคนเดิมแล้วนะ ฉันน่ะชอบคุณค่ะ จริงๆนะ ฝนตกหนักจริงๆเลยดับจะตายอยู่แล้ว
ฝนตกหนักขนาดเนี้ย เธอมาทำอะไรตอนนี้ แล้วถ้าเกิดว่าเป็นหวัดขึ้นมา จะทำไง
ก็แค่ตากฝนเองอะทำไมคุณต้องโมโหขนาดนี้ด้วย
นี่คงเป็นแผนของเธอที่ทำให้ฉันตายใจสิ
แผนอะไรอะ